Room, I need noise. I need the buzz of a sub, need the crack of a whip, need some blood in the
สวัสดีค่ะพี่สาววันนี้เราก็ยังคงลุคของความเป็นนางไม้เหมือนเดิม นางเอกของเราก็คือดอกเฟื่องฟ้านั่นเองนะคะ ดอกไม้สีชมพูแสนสวยสี่กลีบ ที่จริงไปเด็ดหน้าโรงเรียนมันอะสำหรับพี่สาวที่ตามมาจากเพจปรัชญากะเทยกัก็จะพยายามแฝงเนื้อหาการทำ Astral Projection ลงไปในคลิปนี้ด้วย Astral Projection หรือการถอดจิตไปยังมิติต่างๆ เกิดจากการทำสมาธิจนจิตนิ่งแล้วเราสามารถถอดจิตออกไปที่ไหนก็ได้บน จะพูดว่าบนโลกใบนี้ก็ไม่ได้เนาะ ต้องพูดว่าทุกๆที่ในจักรวาลแล้วแต่ระดับการทำสมาธิ อธิบายแค่นี้แหละไปหาอ่านเอาเอง กัดกำลังจะพยายามสื่อว่ากัดฝึกฝนการใช้จิตวิญญาณมาสักพักแล้ว แล้วกัดก็สามารถติดต่อกับนางไม้ได้ พวกนางนิสัยดีมาก ครั้งแรกที่เจอกันเลยก็คือตอนถอดจิตไปหาแม่ Aphrodite ที่พระวิหารของนาง พวกนางสอนวิธีการเสริมสวยการมาเรียนผิวให้กัดด้วยสมุนไพร ซึ่งกัดปลื้มมากๆในช่วงนี้ ดอกเฟื่องฟ้าก็คือสมุนไพรชนิดแรกที่กัดจะมาพูด จริงๆมันไม่เชิงเป็นสมุนไพรมันคือดอกไม้ แต่เราสามารถใช้มันในสรรพคุณทางยาได้ พูดถึงสรรพคุณทางเวทมนต์ก่อน ดอกเฟื่องฟ้าใช้ในการทำคาถาป้องกัน เธอเคยเห็นเครื่องรางหรือว่าขวด spell jar ที่ชาวเพแกนเขาจะทำกันปะเอาไปแขวนหน้าบ้านเพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายหรือว่าจะเก็บติดตัวเอาไว้ป้องกันก็ได้ กัดไม่เคยดูถูกธรรมชาติเลยถึงแม้ดอกเฟื่องฟ้ามันจะเป็นอะไรที่ดูง่ายง่ายแต่เข้าใจอารมณ์คนติดปะอะไรอะไรก็ชอบ ความสวยงามชอบหมด มองทุกอย่างให้กลายเป็นศิลปะหมดเลย กัดนั่งกินพิซซ่าฮัทอยู่แล้วก็ไปสึกตรงคอมเมนต์ที่ว่ากัดเอากลีบดอกไม้มาติดหน้าแล้วเนี่ย high fashion จ๋าดีนะ แล้วทุกคนก็จะพูดว่าโอ้โอ้อีกัดมันบ้าไปแล้ว Wicca สอนให้เราปล่อยอารมณ์ไปตามธรรมชาติค่ะ ใช้ใจคิด อยากทำอะไรทำเลย แต่ไม่ต้องไปเดือดร้อนผู้อื่นเนาะเก็บความรู้เพิ่มเติมนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าดอกเฟื่องฟ้าสามารถเอามาทำยารักษาโรคได้ ลดคอเลสเตอรอลในเลือดแล้วก็ช่วยรักษาระบบภายในให้ดียิ่งขึ้น แต่ถ้าจะกินกัดแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ก่อนนะเดี๋ยวตาย